สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะค่ะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอัศวินเลขของตี๋น้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อัศวินเลขเพิ่นบอกว่างวดนี้ 5 กับ 6 มาได้บนล่าง แนวทางของแอดตี๋น้อยเนาะ อัศวินเลขเพิ่นมาได้บนล่างเนาะพี่น้อง แต่ว่าบนนอนมาก มาได้แค่ข้างเทิงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวกระดานดำเนาะ กระดานดำเด่น 70 703 ว่าซั่นพี่น้อง เอาพิจารณาได้เนาะค่ะ ถ้ามี 7 ก็สิ 70 71 75 76 ถ้ามี 0 ก็จะ 00 01 05 06 ถ้ามี 3 ก็สิเป็น 30 31 35 และ 36 อันนี้คือแนวทางของตี๋น้อยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ สทว ว่าซั่นพี่น้อง แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะ เพิ่นมีหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย มีสองตัวบนเนาะ และก็สามตัวข้างเทิงว่าซั่น ชอบตัวใดที่ติด 7 ว่าซั่น คุณพี่วราพร คุณพี่วราพรเนาะ เพิ่นนั่นที่ว่าเพิ่นมักให้เลขเด่นยายไพเนาะพี่น้อง เพิ่นนั่น เพิ่นบอกว่ายายไพงวดนี้ข่อยมัก 7 หลัก 10 บนเด้อว่าซั่น เอาผู้ใดมักแนวทางของพี่วราพรเนาะ กะจดไว้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ สำเพิ่นบอกว่ามัก 7 หลัก 10 ข้างเทิงว่าซั่นพี่น้อง เอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นหน่วยบน เด่นหน่วยบนแอดสตางค์งวดที่แล้วมา 7 เนาะค่ะ งวดนี้ 0 1 2 3 4 5 6 โตพี่น้อง เด่นหน่วยบนของแอดสตางค์เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นร้อยบนของปู่ชัยเนาะ ปู่ชัยบอกว่า 0 3 5 9 ร้อยบนว่าซั่นพี่น้อง เอาลองเบิ่งว่าเป็นตัวใดไปติดแนวทางติดร้อยบนของอาจารย์ยื่นแน่บ่ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ มาก็ค่อยจวดนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเด่นเฉพาะล่างไทยเด้อ วันที่ 16 ธันวา 3 กับ 7 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่น พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดปีชาเนาะแอดปีชาเราให้มาเราบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะแอดปีชาเราให้มาเราบอกว่าหลูด9 904 496 069 749ว่าซั่นบาทที่นี่เพิ่นบอกว่า69 94 9 09 04 06 60 64 74 97และ9 76เนาะพี่น้องกะพิจารณานำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะเพิ่นถามฮานอยมาเดี๋ยวมื้ออื่นยายไพลง เลี้ยวให้เนาะพี่น้องเนาะ ถามหาฮานอยยายไพก็บ่ มีเวลาได้ทำได้อัดได้หยังเนาะพี่น้องงานด่วนเฮาก็แล้วยังไม่แล้วนะพี่น้องยังท่าถอดขามันอยู่เนาะอันนี้เป็นแนวทางเดินลางเดินดีของเกษตรนายาหรือว่าหนุ่มราชเทวีเนาะ901เด่นเด่น0ล่อง1เนาะค่ะอันนี้คือแนวทางลางเพิ่นเนาะผู้ใดมักก็จังพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะเลขตารางสูตรนี้เข้า3ตัวเลยงวดที่แล้วเนาะเพิ่นบอกว่า17089 87เพิ่นชนกันเนาะเลขเพิ่นมีบ่กี่โตเนาะพี่น้องเพราะว่า7กับ8ชนกันเนาะ เพิ่นจับให้ตัวเน้นพร้อม898 8 981 980 89 80 81เนาะค่ะพี่น้องเอาเพิ่นเด่นมาให้แล้วเนาะ16ธันวาเนาะค่ะพี่น้องคะเอาผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ไม่ข้ามโฆษณาขอให้เฮงๆรวยๆต้อนรับปีใหม่ปี67เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอด8899เนาะงวดที่แล้วเพิ่นเข้าตัวนี้เนาะพี่น้องที่ยายไพ่ลงให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นเข้าตัวนี้นะจ๊ะเนาะ มาตามต่อจางวันนี้เพิ่นให้มาเลขเด่นอยู่ที่2789เนาะค่ะจับได้278 279 289และ789พี่น้องค่ะเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขเก็บตกกสันบนขอแนวทางเลขเก็บตกมาเนาะพี่น้องเนาะเอาดูเลยค่ะพี่น้องค่ะ16ธันวาเลขเก็บตก356ว่าซั่นมาตัวใดตัวหนึ่งยายไพ่เอาเลขเก็บตกมาลงในเด้อว่าซั่นต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอสโซยูเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นบนเนาะพี่น้องเนาะ เด่นบนงวดที่แล้วเข่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบนอยู่ที่9156ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอสตางแต่ว่าเป็นแนวทางเด่นบนไม่เด่นบนได้ทุกมาได้ทุกหลักบ่เกี่ยวกับหน่วยบนเนาะบางหันที่ลงไปคือหน่วยบนอันนี้คือเด่นบนงวดที่แล้ว901มาเก่าก็0เนาะจ้ะงวดนี้789 789ของแอสตางพี่น้องจ้ามาได้ทุกหลักสำหรับแนวทางเด่นบนแอสตางเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดซักเนาะ แอดซักมาเบิงค่ะงวดที่แล้วเด่น8กับ0มา0เนาะจ้ะงวดนี้3กับ5ตัวใดจะมาสำหรับแนวทางเด่นบนบ่ปักหลักของแอดซักเนาะพี่น้องเนาะ กะพิจารณาได้เนาะค่ะ มาค่ำแน่พี่น้อง ยากงานปานนี้ก็ยังบ่แล้วอยู่เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่าเด่นบนคือกันเนาะค่ะ แต่เพิ่นบอกว่างวดที่แล้ว 890 890 890 มา 9 กับ 0 เนาะจ้า งวดนี้ 2 3 4 ว่าซั่น พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าวิ่งบนว่าซั่น วิ่งบนตัวเดียวแค้นๆ คือ 1 ว่าซั่นเนาะ อ่านชื่อเพิ่นบ่ออกดอกพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคนนำคำเนาะ ไทเดอร์ว่าซั่น ตัวเดียวแค้นๆ ว่าซั่น ตัวเดียวแค้นๆ คือ 7 ว่าซั่นพี่น้องคะ สูตรที่ดีไม่จำเป็นต้องเดินยาวว่าซั่นพี่น้อง คนนำคำเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นกะมักอันมาถืกใจยายไพเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะมักคอมเมนต์ยายไพเรื่อยๆ เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นมียายไพมีเพิ่นเป็นหมู่เนาะ ก็ขอขอบคุณคนนำคำหลายๆ เนาะจ้ะ เพิ่นก็เฮ็ดเรียวคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เป็นหมู่กับยายไพเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างน้องเลนน้องโบว่าซั่นพี่น้องจ้า เด่นล่างน้องโบเพิ่นบอกว่า 0123 มาโตว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขติดบน เลขติดบนหนุ่มขอนแก่นเนาะค่ะ เลขติดบนหนุ่มขอนแก่นบอกว่า 7014 ว่าซั่น งวดก่อน 9 งวดก่อนเพิ่นให้มา 7901 โอ้ มาครบสามตัวเลยเลขติดบนเพิ่นเนาะ งอเบิ่งงวดนี้ค่ะพี่น้อง อาจจะมีเลขเด่นยายไพอยู่นี่ตัวหนึ่งก็ได้พี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ เด่นสูตรใหม่เด้พี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของน้าอ้วน คู่โต๊ดบนน้าอ้วนเนาะ คือว่าเด่นบนเนาะ งวดที่แล้วเข้า 9 กับ 7 เนาะค่ะเนาะ งวดนี้ 986 มาโต มา 1 ถึง 2 ตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางของน้าอ้วนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ มาเบิ่งชุดตัดน้าอ้วนเนาะ ชุดตัดน้าอ้วนบอกว่า 957 956 57 75 56 65 สำหรับแนวทางน้าอ้วนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางบนนอนมาตี๋น้อยเนาะ บนนอนมางวดนี้ 801 มาโตว่าซั่นพี่น้อง สำหรับแนวทางบนนอนมาน้าอ้วนเนาะค่ะ ผู้ใดมักแนวทางน้าอ้วนก็แคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ยายไพบ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลย แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มักก็ค่อยจวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขดับล่างแอดมาลีว่าซั่นพี่น้อง เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทาง เพิ่นมีมาสองสูตรเด้ เลขดับล่างเพิ่นมีมาสองสูตรเนาะจ้ะ อันแรกดับ 0 อันที่สองดับ 8 ว่าซั่น สำหรับแนวทางแอดมาลีเนาะค่ะ ผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็จั่งแคปหน้าจอเนาะค่ะ เพราะทุกสำนักทุกอาจารย์บ่มีสูตรเดียว แต่ยายไพก็ยังมีสองสูตรเนาะพี่น้องเนาะ มีสูตรเด่นบน แล้วก็เด่นบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เลขดับเลขเด่นว่าซั่นพี่น้องเนาะ ก็พิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุผู้สุคนเด้อจ้า วาจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วนหรือว่ายายไพอ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า